จุด เด่นของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออัคลาก หญิงชราคนหนึ่งกำลังหิ้วของพรุงพรังออกจากมักกะฮ์ เจอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกไปไหนจะไปนอกเมือง มาเดี๋ยว ช่วยส่งช่วยส่ง เดี๋ยวผมช่วยส่งมามาเอามา เอาของอะไรมาทั้งใต้รักแร้ทั้งบนบ่า พอไปถึงนอกเมือง ท่านนบีก็ถามว่า มาจะไปไหน ฉันจะหนีให้พ้นๆนะอยู่ไม่ได้ที่นี่ มันมีความสุขมานานนะ มันมีความสงบมานานจู่ๆก็มีใครที่ไหนก็ไม่รู้มาบอกเรื่องอัลลอฮ์จากจากพระเจ้าสองสามร้อยกว่าย่อมาเหลือหนึ่งอ่ะอยู่ไม่ได้แล้ว มันดูจะวุ่นวายแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เออขอบใจนะที่ ท่านช่วยแบกของให้ฉันนะขอบใจนะแล้วท่านเป็นใครอ่ะ ท่านชื่ออะไรอ่ะ อยู่บ้านไหนกอมไหน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกผมชื่อมุฮัมมัด ลูกของอับดุลลอฮ์ ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจแล้วก็ถามว่าบอกอีกครั้งสิ ท่านชื่ออะไรนะ ผมชื่อมุฮัมมัดลูกของอับดุลลอฮ์ โกเรชหรือเปล่าเนี่ย ใช่ บานีฮาเชมหรือเปล่าใช่ งั้นเธอสิ งั้นเธอสิ ที่เขาบอกว่าสร้างฟิตนะห์อยู่ในมักกะฮ์ ใช่ ผู้หญิงคนนี้ว่าไงไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้าเป็นเธอแล้วไม่ใช่ เธอไม่ใช่คนนั้นแน่นอนใช่ ผมนี่แหละคนที่เขากล่าวหาว่าสร้างฟิตนะห์ในมักกะฮ์อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ผู้หญิงนี่บอกไม่ใช่ถ้าเป็นเธอไม่ใช่ที่มาของฟิตนะห์ พี่น้องที่มีเกียรติ ไม่ใช่เพียงว่าผู้หญิงคนนี้เดินกลับมาในมักกะฮ์อย่างเดียวเขาเดินกลับมาพร้อมกับมีกะลิมะห์ด้วย นี่คืออัคลาก บิลาลกำลัง หมุนโม่ โม่หินนะ แต่บิลาลเป็น